สวัสดีครับ น้องเฮงเฮง มาถ่ายคลิปกับพ่อไหม น้องเฮงครับ ครับ มื้อนี้ผมได้มีดมาแล้ว เชือดอย่างเดียว สิเชือด
สวัสดีครับ FC
มา มาใกล้ๆ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับไหม ทำอะไรครับ
เนี่ยไปใส่น้ำ
มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูนะครับ ของแซ่บอีกแบบหนึ่ง
ไปเอาน้ำ ไปเอาน้ำ ไปเอามะเขือเทศก่อน ไหนมะเขือเทศไหน
ยำขาจัก
อ๋อ มะเขือเทศ
มาแล้วครับ
อ๋อ มะเขือเทศ
ครับครับ มะเขือเทศ มะเขือธรรมะธรรมโม มะเขือเทศ คือเอามาไม่ได้นะ มะเขือเทศนี่เทศอย่างเดียวนะครับ เมนูนี่ <coughs> มันสิแซ่บคักเด้ ขาคองัวนี่แกงใส่ผักขี้เหล็กก็แซ่บ มันฮ้อนก็เลยเอาส้อมสักไว้ ต้มแล้วใหม่ๆ นะครับ ก้อย ให้ว่าจั่งซี้ซะ หันยำมันเป็นอาหารไทยๆ ก้อย คันบ่มีบักนาวก็สิก้อยใส่มดแดงครับ หั่น หั่น หั่นซะก่อน แหลกๆ พี่น้อง FC มากินนำกันเด้อ ของแซ่บของนัวของบ้านเฮา ขาจักงัวขาคองัวนี่ล่ะ เฮ็ดเองกินเองนี่ล่ะ เซาฮ้อนแล้ว อะไรครับ เปียกเหรอ
ยังไม่เปียก
โอ้ย คักอีหลี
มะเขือเทศ
ขาคองัวต้มเปื่อยๆ อย่าหั่นน้อยหลายนะครับ ก้อยขาคองัว เฮาสิต้มจั่งซี้แล้ว เฮาสิเฮ็ดแจ่วจุก็ได้ แจ่วส้มก็ได้ แจ่วขมก็แล้วแต่นะครับ บ่ถนัดเว้ย มือนี่ละจับ ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับ ที่ติดตามกัน ติดตามเบิ่งเมนูแต่ละมื้อสิมีหยังแหน่
พ่อครับ พ่อครับ
ครับ ครับผม
นี่นะ ใส่น้ำรถไม่ได้ครับ พ่อ กินน้ำส้มๆ พ่อเปิดให้หน่อย เปิดไม่ได้ เพราะขวดนี้
สิไปหาเบิ่งมดแดงก่อน ก้อยใส่มดแดง หลายเติบไปเด้นี่ ยังอีกนะครับ เอาให้หมดเลย ก้อยขาจักหรือว่าก้อย
ไม่ใช่ก้อย
ตีนงัว
ตีนวัวไม่ใช่
ตีนอะไรครับ
ตีนวัวไม่ใช่
ตีนอาม่อ
ไม่ เขาตายแล้ว
ตีนอาม่อตายแล้ว
เขาตาย หมูตาย
เว้าหยังเว้าก็
อันนี้
พ่อบ่อยากจักอันแท้เนาะ
พ่อ ผักอะไรนะ
ฮะ เนี่ยผักเตรียมไว้แล้วครับ ผักเตรียมใส่ก้อย
ใส่ก้อยเหรอ
ครับ
กรอบไหมครับ
โอ้ย เอาไปไหน เฮียจะเอามาให้ FC ดูเหรอ อันนี้เตรียมไว้แล้วครับ มีหั่นต้นหอม ใบบักกูด หอมแดง หอมแดงแล้วก็ตะไคร้ก็มี พริกสด อันนี้ผักหอมเปรย์ เอิ้นแบบบ้านเฮาละ บ้านอื่นจักสิเอิ้นหยัง มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ซิมก็ได้ นี่ครับ หั่นแล้วเรียบร้อยนะครับ
พ่อจ๋า
ตีนงัว เออ มันสิแซ่บหลายเด้ จัง ครับ หั่นแล้วเรียบร้อย ผมสิพามาใส่ฮังมดแดง
มดแดงเหรอ
อย่ามาใกล้นะครับ มดแดงมันจะกัดนะ ขอแน่เด้อ มดแดงเอ้ย
มดแดง
โอ้ บ่หลายปานไหน บ่หลายปานไหน อันนี้ เฮงๆ อย่ามาใกล้นะครับ
มดแดงเต็มหมด
มดแดงเต็มหมดเลย สดๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งเลยครับ โอ้ เต็มเลย เต็มเลย กัดข่อยซะเนาะ ต้องเอาไว้อีกสักหน่อยนะครับ หันตัดห้างโพะลงมาได้ มันสิคักอยู่ หันเฮาถือไว้จังซี่มันก็กัด พี่น้องเอ๋ย แต่ก็บ่ยอมดอก เพื่อของแซ่บ น้องเฮงอย่ามาใกล้นะครับ
มดแดง
มดแดงครับ มดแดง
เอาแฟนมดแดงครับ
ครับผม
เอาแฟนมดแดง เอาครับ เอาแฟนมดแดง
เพื่อความแซ่บความนัว และให้พี่น้องเอฟซีเฮาได้เบิ่งสูตรนี่
เอาไอ้แฟนครับ
อุ้ย ตาย ตาย ตาย
พ่อครับ ไอ้แฟน
กัดหม่องอื่นไคอยู่เด้เนาะ คันบ่กัดหม่องหั้นพี่น้อง
พ่อ มดแดง
เออ ให้แม่ย่าแม่ยิ่งมาเอาก็ได้เด้ เกิดมันขึ้นไปกัดนี่
นี่น้องเฮา
ห้วย อ่ะ มันได้แล้ว ลองเบิ่งนะ โอ้ เหนียวใส่จนผักขาวไอ้แจ๊ะพัน หมดสม หมดสม ตั้งชื่อเมนูนี่ว่า ก้อยส้นตีนเมีย <laughs> ก้อยส้นตีนเมียใส่มดแดง <laughs> เว้าหลาย ลุกขึ้นมาได้ยินเพิ่นสิเอากูซะ เฮงๆ มา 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 มาข้างหน้าครับ
ไม่ข้างหน้า ไปข้างหน้าทำไม
เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่
แซ่บ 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 แล้วเรียบร้อยแล้ว มาสู่การปรุงรสชาติบาดนี้ พริกป่น อันนี้ใส่หลายเผ็ดหลาย อาหารอีสานเฮาต้องรสจัดๆ จักหน่อยนะครับ ให้เมียเฮ็ดให้กิน เขาก็ถนัดทั้งเหนืออีสานเพิ่นก็เฮ็ดคือกัน แต่ว่าขอเฮ็ดเอง เขาเฮ็ดให้เฮากินทางเหนือ เฮาต้องเฮ็ดให้เขากินทางอีสานเฮานะครับ นี่คือก้อย ก้อย ก้อยตีนเมีย โอ้ยเนาะ อันนี้ใส่หลายก็นัวหลาย ใส่หลายเผ็ดหลาย ข้าวคั่วนี่ใส่หลายก็หอมหลาย น้ำปลา บาดนี้น้ำปลา ใส่หลายเค็มหลาย อันนี้เอาไว้ซะก่อน ค่อยปรุงทีหลัง คนให้เข้ากันซะก่อนบาดนี้ โอ้ย หอมคักเด้อพี่น้องเด้อ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ต้มขาคองัว ซุมื้อนี้หาไสก็ได้ เฮาบ่ต้องต้มเอง อยู่ในตลาด มืดบ่อยาก ต้มไว้แล้วสะอาด เปื่อยๆ ซิมก่อน อื้อหือ นี่ ใส่ผักลงไปนะครับ ตะไคร้
หอมแดง พริกแห้ง กระเทียมครับ
พริกสดหั่นนะครับ แล้วก็หอมเปรย์ลงไป
พ่อครับ
ครับผม
นี่ไปตัดดอกบัว
ครับผม ครับผม ให้แม่พาตัดนะ
ครับ
แม่จ๋าตื่นหรือยัง แม่จ๋ากินข้าวนะครับ
แม่จ๋า
ตามด้วยใบมะกรูด ตามด้วยหอม ต้นหอมหั่นนะครับ ใส่ไปแล้วมดแดงว่าหั่น บักนาวนี่เพิ่มเติมเข้าไปอีกเพื่อความหอมบัดนี้นะครับ น้ำปลาใส่อีกจักหน่อย โอเคครับ แค่นี้ก็เป็นเมนูที่แซ่บคัก หอม ยำส้นตีนเมีย <laughs> เว้าบ่สุภาพขออภัยหลายๆ เด้อ เว้าให้พี่น้องได้ม่วนนะครับ อื้อหือ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บอกได้เลยว่าแซ่บหลาย แล้วเรียบร้อยของขั้นตอนการปรุงเมนูนะครับ ยำขาคองัว หรือยำส้นตีนเมีย <laughs> แซ่บหลาย ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ ส่วนเมียกำลังแต่งหน้า กำลังอาบน้ำ อาบน้ำน่ะกว่าสิแล้ว สระผมแต่ละเทื่อนี่ สิเว้าให้ฟังเมีย ซื้อแชมพูมานี่ เป็นสิบสิบขวด เรียงซ้ายล่ายอยู่ในห้องน้ำ อันนี้บำรุงผมแดง ผมแตกปลาย อันนี้บำรุงฮากผม บำรุงนั่น บำรุงนี่ ครีมนวดชนิดใด ซื้อมาเรียงไว้ 3 ชั่วโมงก็บ่แล้ว อันใดอาบ อันใดสระหัว เว้ย มาแล้ว มาแล้ว เห็นแวบๆ บัง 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 <laughs> แล้วเดี๋ยวยังบ่ส่ำนี้เด้ มาเป่าผมอีกนี่ เมื่อเท่านั้นเด้บัด ห้วย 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 มาอยู่ทางหลังนี่ เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมากินนำกันครับ